สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ เดี๋ยวพาย่างไปเฮ็ดงานคือเก่า อากาศก็ครึ้มอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเช็คจดหมาย จดหมายลืมปิดกล้อง นี่บรรยากาศในซอยนะคะ วันหยุดนะคะทุกคน ก็เงียบนะคะ โอเค แล้วเราจะ โอ้ มอคค่า <laughs> น้องเหมียว บ๊ายบายมอคค่า เดี๋ยวเจอกันลูก ตอนเลิกงาน โอเค <coughs> เอาจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> มันท้องฟ้าพี่น้อง จะว่าเมฆมาแต่ไสกะดอกกะแดะ มันก็ตกรินปล่อยๆ อยู่ลางเทื่อ นี่ดอกไม้ออกเด้พี่น้องจ๋า ดอกกุหลาบกำลังบาน นี่ค่ะ ก็จะบานช่วงนี้แหละ สปริง อยู่สวนกุหลาบอะ มันจะเยอะเลยนะคะ อุ้ย พาไปเบิ่งพี่น้อง บานเต็มที่แล้ว ดอกซากุระต้นนี้ <coughs> งามบ่พี่น้อง <laughs> เห็นดอกไม้ก็สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นปะ เดี๋ยวถ่ายกับดอกไม้กัน นี่ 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 ถ่ายกับดอกไม้พี่น้องจ้า ตื่นขึ้นมาเห็นดอกไม้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องจ้า บ่ต้องมีเงินหมื่นเงินแสนคือเพิ่นก็มีความสุขคือกัน <laughs> นี่ค่ะ พอต้นนี้นะ มันก็เริ่มออกนิดเดียวนะ มันสิทยอยออกสิล่ะพี่น้อง มันคนละพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้กำลังตุมๆ เห็นปะ ถ้ามันก็ดอกไม้เดียวก็สายไปเฮ็ดงาน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ออกช้า คือต้นนี้ก็จะออกช้ากว่าอีกต้นเมื่อกี้นี้ ตูมเล็กนิดเดียวเอง เห็นปะพี่น้อง มันหนาหักมัน <coughs> ตุมๆ มันก็ออกดอกให้เราชื่นชม นี่ค่ะ อีกต้นนี้ ต้นนี้จะดอกเล็กมากเลยนะทุกคน มันจะออกเดือนนี้ <coughs> นี่จ้ะ มีหลายพันธุ์เนาะ ดอกเล็กดอกน้อย ดอกน้อย ดอกเล็กดอกเล็ก <laughs> ถ่ายกับดอกไม้กันพี่น้องจ๋า คิดว่าตอนนี้กำลังอยู่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเพิ่นปลูกหลาย นิวซีแลนด์ปลูกบ่หลายเท่าญี่ปุ่นดอก ปลูกหม่องละจุดสองจุด <coughs> ตัวนี้มันก็เจ้าตัดเหง้ามันมั้ง ตัดบ่ให้มันสูงมันก็บ่เลยบ่สมบูรณ์ เกิดส่ำนี้แหละ โอเคค่ะทุกคน จะไปแล้วนะ <coughs> มีรถมาป่ะ บ่มี โอเคค่ะ <coughs> ฟังเพลงไปนะพี่น้อง โอ้ย อากาศ โอ้ย กำลังสิดี แดดกำลังออก ที่ทำงานเฮาอยู่บ่ไกล ย่างเอาก็ได้เนาะ เดินฟังเพลงไปเพลินๆ ถนนก็ไม่แออัด มีเราคนเดียว <coughs> พี่น้องจ๋า ที่ดอกนี่กำลังบานคือกัน <laughs> ของเพื่อนบ้านขอถ่ายแหน่ เพื่อนล่ะ อุ้ย งามคัก มันกำลังบาน งามบ่ <coughs> เออ เขาเจ้าปลูกไว้แต่เฮาเมือง เฮาก็เมืองแหละพี่น้อง บ่ได้ปลูกเอง ของฟรี อันนี้ดอกต้นคริสต์มาสเด้พี่น้องจ๋า กำลังออกดอกแดงๆ เนี่ย ต้นคริสต์มาส โอเค เราจะไปข้ามที่ไฟแดงเหมือนเดิม พี่น้อง เวลามีคนเดินผ่านมาเนาะ เฮาก็สิ <coughs> เอียงกล้องหนีนะ บ่อยากถ่ายหน้าเพิ่น ให้รถไปก่อน โอเค รอ Green Man มาก่อน อันนี้เรียกว่า Capel Intersection Capel Road Intersection นะทุกคน เราจะไปทางโน้นแหละ นี่ ข้าม Green Man ก่อน โอ้ รถคันนี้คือรถเฮาเถอะ <coughs> โอเคค่ะทุกคน ข้ามมาแล้ว <coughs> ปลอดภัยที่สุดข้ามถนนต้องข้ามที่ไฟแดงเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้าพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องเหมียวปลุกเฮาแต่เช้า ที่นี่ก็เลยแบบ เอาน้องเหมียวไปหลังบ้านแล้ว <coughs> เฮาก็เลยมีเวลากินอาหารเช้าตอนนี้กินอาหารเช้าเต็มท้องอิ่มบักคักเลย พอไปถึงแล้วก็ พร้อมที่จะตัดทันทีเลย <coughs> ไม่ต้องห่วงกินข้าวเช้าอีก ร้านค้าเขาเจ้าก็กำลังมาซื้ออาหารอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ร้านเบเกอรี่ ร้านเดลี่ ร้านพิซซ่า แล้วก็ร้าน coffee โอเค พี่น้องนี่ตึกนี่เขาเจ้าเฮ็ด nail นะ ทำเล็บทำเล็บ ติดป้ายไว้ อันนี้ painting อะไรเนี่ย painting decorating อันนี้อีหยังนะ design management ดีไซน์บ้าน ออฟฟิศ ค่ะพี่น้องลางมื้อเฮาก็ย่างฝั่งนี้ลางมื้อเฮาก็ย่างฝั่งพุ้น หันย่างฝั่งพุ้นเฮาก็ไปข้ามอยู่หม้อง island เนาะ ซึ่ง island ก็พอข้ามได้แต่ไม่ปลอดภัยเท่ากับ <coughs> ไฟแดง พี่น้องจ๋าเบิ่งต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆเขาเจ้ากำลังทยอยตัดออกทีละกิ่งสองกิ่ง ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างบ้านมันอันตรายป่ะ เวลาพายุมาเถี่ยมันก็ล้ม ล้มใส่หลังคา <coughs> เพิ่นกำลังถอยออกมาพี่น้องจ๋า <coughs> โอ้ย พี่น้องจ๋า เสลดคันคอ ขออภัย อากาศมันเย็น เช้าๆ ยังไม่ได้กินกาแฟ โอ้ย ไม่ได้กินชาเลย มันก็เลยมีเสลดคันคอ แล้วก็ โอ้ย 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 นี่แหละ เดี๋ยวรอให้รถข้ามก่อน โอเค พี่น้องจ๋า ยืนอยู่ตรงนี้ มองไปก็เห็นสกายทาวเวอร์เด้อ ในเมืองนะ เพราะตรงนี้มันก็สูงใช่ไหม แต่ว่าก็เห็นอยู่ไกลๆ นั่นแหละ แต่ซูมให้ดูก็จะเห็นอยู่สกายทาวเวอร์ เวลาเขาแบบจุดพลุนะ ปีใหม่นะ มายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มันจะมีที่ที่ดูได้หลายจุดเนาะ เพราะว่าที่ดินมันเป็นทั้งสูงๆ ต่ำๆ เนาะ วันนี้วันเสาร์เนาะ ไม่มีคนรอรถเมล์ เมล์ก็วิ่งผ่านไป มึง ไปซูมให้มึง นี่ สกายทาวเวอร์ โอเค ปีใหม่เขาก็จะจุดพลุประมาณ จุดพลุประมาณ 5 นาทีค่ะ ที่สกายทาวเวอร์นะ รู้สึกว่าจะเป็นจุดแรกของโลกนะคะ <coughs> ที่เช้าก่อนเพื่อนคือเมืองออกแลนด์ค่ะ ของขวัญปีใหม่นะ เช้าก่อนเพื่อนนะ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน เสริมสวย เสริมได้แต่เพียงหน้าตา แต่ในอุรา เจ้าไม่เอาสัจจาเสริมใส่ น้ำตาของพี่ เป็นน้ำตาลชูใจ พี่น้อง มันข่อยสิว่ามึงพามึงดอกไม้ นี่ต้นนี่สวยๆ มั่งแน่ แต่ว่าเอิ้นว่าอีหยังมันเป็นย่อยๆ ลงมาเนี่ย แต่ว่าดอกคือจะว่าหมาก คิดว่าดอกเขางามๆ อันนี้ใบไม้ก็เขียวแล้วเด้พี่น้อง หลังจากที่เขาร่วงลงไป พาพี่น้องย่างเบิ่งต้นไม้ไปนำทาง <coughs> โอเคค่ะ เป็นสี แสนโศก ของดวงใจที่น้ำตา พี่น้องจ้า มื้อนี้มีเวลาข่อยสิพาย่างไปทางพุ้น ย่างไปเข้าทางพุ้น <coughs> มื้อนี้มาเช้าเนาะ บ่เคยพาย่างเด้เนี่ย ปกติก็จะเลี้ยวเข้าไปหั้นเลย ทางนี้ก็เป็นอีกทาง ทางเข้าทางใหญ่ ที่รถส่วนใหญ่มาเข้าทางพี้ล่ะ มาชมไอ้ อันนี้เป็นโรสแมรี่ พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง โรสแมรี่เป็นเฮิร์บส์ เอาไปหมัก เป็นสมุนไพรนะ หอมหอม โรสแมรี่ เอาไปหมักไอ้เนื้อนะ ไปหมักเนื้อ หอมหอมเลยพุ้นล่ะ ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาก็ได้เลย เพิ่นปลูกไว้ประดับนะพี่น้อง งามๆ เวลาเพิ่นตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่งามๆ เด้ งามบ่ พู้นล่ะยาวไปพู้นล่ะ อู้พาพี่น้องมาเมืองไอ้ <coughs> แยกเขาทางเขาบ่นี่พาเมืองโรสแมรี่พร้อมบอกแล้วข่อยเก็บเอา เก็บไว้จักหน่อยกันเขาจะไปหมักไก่ โอ้ยโอเค อยู่หน้าที่ทำงานนะพี่น้องจ้ะ มันนั่น มื้อนี้วันเสาร์บ่มีรถหลายแล้วพุ่นล่ะมองเข้าไปเห็นบ่พี่น้อง โอเค <coughs> นี่ค่ะ ไอ้สี่แยกนะทุกคน อันนี้มาจากทะเลเนาะมาจากทะเลมิชชั่นเบย์นะคะ ทางโน้นมาจาก city เนาะนี่ก็มาจากทางบ้านเราเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้านะคะ ทางเลี้ยวเข้า ค่ะมันจะเป็นตรงนี้นะคะ เราก็จะปลูกแบบโรสแมรี่นะคะ ประดับนะคะ มันจะย้อยๆลงมามันสวยเนาะสวยไหม สวยเนาะ เป็นต้นไม้ประดับที่ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายใครให้ความสวยงามแล้วก็สามารถเอาไป <laughs> ทำกับข้าวได้ <laughs> เอาไปหมัก เนื้อ แกะเนื้ออะไรโอเคค่ะทุกคนสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเขาดูอีกทีหนึ่งนู้นโอเค เข้าแล้วนะเข้าไปแล้วนะ พอมาถึงนะคะ จะมองเห็นนะอาคารตรงโน้นนะ อิตาลีนะ Flight Center อิตาลีก็คือร้านอาหารนะ นี่ค่ะที่ป้าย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 นี่อ่ะสีชมพูเห็นไหมคะโอ้ยไม่ใช่สีฟ้าเนี่ย ป้ายบริษัทเราชิลลิงเชดเห็นไหมคะ นี่ป้ายโฆษณาต้องเสียค่าโฆษณาเด้อ ทางคุณก็เป็น New World Supermarket ที่จอดรถฝั่งโน้น ไอตรงดอกไม้ตรงกลางเนี่ยทุกคน ดอกไม้ตรงกลางคือดอก ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ เนี่ยเห็นไหม ผมมันยางไปเดี๋ยวรถสิมาอ๋อเนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ลาเวนเดอร์เนี่ย นี่ค่ะลาเวนเดอร์ สวยไหมลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์เขาเอาไปทำแบบ ทำน้ำหอมนะ เมืองดอกอันนี้ก็งามงามพี่น้องลืมให้มึง เมืองแน่ดอกไม้ประดับไม่อย่างคือสวยงามมากแท้เนี่ย เปิดงามอีหลี ความสุขเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณค่ะ ไปทำงานก่อนนะ ต้นนี้ก็งามอีกแล้วมึงมึง <laughs> นี่นี่นี่มึงแน่ใบติดๆแม่คืองามมากแต่ว่า แต่ใบหน่อยใบติดค่ะ ไอ้พวกอยุดินก็งามนี่พี่น้องคะนี่ เกิดตามดิน สวยบ่แล้วต้นนี้อีกดิพี่น้องเมืองต้นนี้เนี่ย เป็นใบ แบนๆเรียวๆนี่ก็งาม น่าฮักน่าฮักพุ่นล่ะ โอ้ที่หลากหลายต้นไม้ประดับ โอเคค่ะ ทุกคนที่มานี่ก็คือถ้าเราเข้าไปเข้าตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมทางเข้านะ ข้างข้าง New World Supermarket นะ ถ้าไม่เข้าทางนั้นก็เข้าทางนี้นะ แต่ป้ายใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะ ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่ แล้วตรงนี้ก็มีม้าลายนะ <coughs> โอเค นี่ค่ะ ปกติเราก็จะเดินเข้าทางนู้นเนาะ เดินเข้ามาทางนู้น แต่วันนี้ก็พามาดูนี่แหละ ตรงนี้เป็นร้าน coffee นะ <coughs> คนก็ชอบมาเจอกันพบกันนัดพบกันที่ร้าน coffee ตอนเช้า โอเคเดินเข้ามาแล้วนะ <coughs> ค่ะ โอ้ยฟังเพลงมาด้วยอากาศก็ดีฝนไม่ตก ขอบคุณพี่พั่วร้องเพลงให้ฟังนะทุกคนนะ นี่ค่ะ พี่พั่ว ฟังทุกวัน ขอบคุณพี่พั่วนะคะ ร้องเพลงเพราะมากเลย เพลงพี่เป้า ตั้งหลายเพลงที่พี่เขาร้องไว้ โอ้มาถึงแล้วเข้าไปก่อนนะ โอ้ไม่มีใครอยู่ หากุญแจกันนะพี่น้องเด้อ หากุญแจกัน แจอยู่ไสเนี่ย เขาอยู่ข้างในกัน คือร้านยังไม่เปิด เพราะว่าเขายังปิดป้าย close อยู่นะทุกคนนะ ยังเช้าอยู่นะ นี่นี่นี่ไป โอเคค่ะ ทำงานก่อนนะทุกคนนะ ช่วยให้เมืองสิทำงานนะเซอทั้งหมดแล้วมีแปดเก้าอี้แล้วผู้ใดสิมาตัดผมกับมาเด้อพี่น้องเด้อ สระผมพร้อม อันนี้เคาน์เตอร์ของเขาเองขอบคุณค่ะ